ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกๆท่านทุกๆคนเนาะค่ะมื้อนี้มันก็มาตามแนวทาง ความฝันแม่ไพเนาะค่ะเพิ่นฝันดีคักดีแน่ฝันว่าภูมิเจ้าที่กกบักขามใหญ่กลับมาทำความสะอาดบ้านซ่านจะมาอยู่แล้ว เพิ่นจะให้ไปถึงสงกรานต์แม่ไพว่ามื้อนี้เพิ่นให้มาแล้วจะเป็นตัวใดไปตามแม่ไพได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับพี่ไพ่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถูกได้งวดนี่
เอ้าคือวางสั่น
ถึงตั้งวันให้เปิดกัน
เอาก็ว่าดีปานนั้นจ้ะ
อ๋อ ว่าปกติคือว่าเว้าอยู่วันนี้นะ
เอา
เพิ่นฝันดีตัวเนาะ
แสดงเพิ่นได้ดีเด้เนี่ย
เพิ่นมาเด้
โอ้พูดมาแล้วบ่
มาเลย
พูดในโคมคำบ่
ผู้มาแล้วได้ดีใจ
พุ่มพวกขาม
เพิ่นมาวางไหนเพิ่นบอกว่าวันนี้อยากให้จังหวัด
เพิ่นมาให้เลขนั่นล่ะ
เพิ่นว่าจะให้จังหวัดเพิ่นบอกว่า
จักงวดบัดนี้
เพิ่นก็บ่ทันได้ว่าแล้ว
เจ้อืมเป็นไม่ใช่วัดหรือเป็นผู้ใด
บ่แม่นผู้ชาย
เป็นพุ่มผัวเพิ่นบ่
แม่น
อืม
พ่อใหญ่อ้วนนั่นล่ะ
เพิ่นอ้วนหรือมีอ้วน
พ่อใหญ่อ้วน
เอาผัวแล้วอ้วนด้วยบ่
ผัวเพิ่น ปาโทษอ้วนซ้ำเจ้า
ว้า
อ้วนคือเจ้าน่ะ
หุ่นดีก็ได้
หุ่นดีก็ดอกเห็นไหมว่าไปชวนนะ
มันว่าข่อยอ้วนข่อยเครียดได้ว่า
อ้วนคือเจ้านี่ล่ะ
เออเขาก็ลองเขาหุ่นหุ่นหนักกอดเพิ่น
หุ่นอวบ
อืม
จักว่าหุ่นอวบ
หุ่นว่าหุ่นเป็นตะกอดหุ่นพี่หมีเพิ่น
เอ้ย เอ้ย
อืม
ไปกวาดแล้วนะ
หุ่นจ่อยหลายมีแต่ดูกมันบ่นิ่มว่าติ
เออก็ดูมันกอดเจ็บ
เออเก็บมันเลย
กอดไปกันถือกระดูกแท่งไปเจ็บมันตัว
เฮ้ยสิไปแทงอิหยัง
กระดูกสีขางเลยแท่ง
คนจ่อยมันมีแต่กระดูกความหมายมันมันบ่นิ่ม
กันจอยนะ อืมกอดมันนุ่มไหมฮะวันนี้มาตามในทางไม่ไพ่เนาะ
เอาเอาเอาทางดีก่อน
เอาไม่ไพ่ฟัดมันเด้
ฝันว่าพุ่มมาให้เลขนั่นล่ะ
พุ่มผู้ใด
พุ่มผู้ชาย
ผู้ชายหรือกูบ่ขามไงบ่
ผู้ชายแม่นเพิ่นย่างกลับมาเล่นอยู่
อืม
เพิ่นเลยมาให้เลขเพิ่นเขียนให้
บ่เพิ่นว่าจังไดจังสิเว้าฟังแหน่
เอากับคนบอก
ให้หมู่ได้ยินนำแหน่
เออก็ยังบอก
โอ้ข้อยกลับมาแล้วหรือจังไดก็เว้าแหน่
ก็เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะก็สิเว้าอยู่เดี๋ยวนี้แม่หมอหลวง
เอาเว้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 า
เว้ย ก็ยังว่าสิเว้าอยู่ท่านนี่เว้าอยู่กับสรบาน
แต่แล้วมาฮอดก็สิว่าเว้าเรียกรถเนาะ
เพิ่นมานั่งอยู่นี่เพิ่นเลยมาบอกว่าเพิ่นสิมาให้เลขเพิ่นสิเลขเพิ่นเพิ่นสิเอามาแล้วเริ่มแล้วอาการเพิ่นสิได้มาอยู่นี่
อืม
เพิ่นเลยมายามเบิ่งแล้ว
เออ
เพิ่นเลยมาให้เลขเพิ่นเขียนให้แล้ว
ๆอืม
เพิ่นเอาบิลมาให้อย่างดีเพิ่นเลยว่า เลขมันสิมีหนึ่งสี่ห้ากับสามหก
อืม
เท่านี้
เออ
เออ
เออนี่นี่ละชัดเจนว่าบาน
ชัดเจนนะ
เอออย่า
บ่ได้อำ
ชัดเจน
อย่าได้ยินว่าเพิ่นว่ามาจังไดล่ะคือได้ยินข่าวว่าไปเที่ยวคือได้มาไวแท้
เออ เพิ่นไปเที่ยวเพิ่นมาสิบานนี้เพิ่นสิเริ่มมาเบิ่งเฮียนเบิ่งซ่านเพิ่นแล้ว
โอ้
แม่น
หนึ่งสี่ห้าก็แล้วก็
หนึ่งสี่ห้ากับสามหก
สามหกเนาะ
แม่น
อืม เอาตัดให้พอเด้อพี่น้องเนาะ
แม่น
สามตัวสองตัวเพื่ออยากซื้อในก็กราบเอาเองเด้อนะครับเนาะเป็นสามสองเนี่ยอ๋ออืม
อันนี้ส่ำนี้จ้ะ
อืมผู้ก็บักขามใหญ่เด้อเพิ่นมาแล้วเป็นผู้ชายเนาะ
แม่นเพิ่นมาให้อื้อเพิ่นมาเขียนใส่กระดาษให้แล้วเพิ่นมายามบ้านเพิ่นยามเรือนเพิ่นสิได้มาอยู่แล้วเมียเพิ่นก็สิมากวาดบ้านกวาดเรือนแล้วบาดนี้
อืม
สิเริ่มมาการเข้ามาเพิ่นสิมาเฮ็ดไร่เฮ็ดภูเพิ่นแล้วล่ะ
เจ้
แม่น
โอ้ยคือลากกันอย่างดีนึกว่าสิไปโดน
ลาจ้ะโดนอยู่เดะ
ลากกันให้น้ำกันเรื่องนี้ได้ได้วันนะจำได้ปะ
โดนโดนสำหรับเดะ
เออที่ว่าเราให้น่ะ
เออ
เราว่าเป็นเป็นเวิงวางเป็นจั่งใดเป็นเงียบ
ว้ายคิดฮอดเนาะ
เออ
ก็มาจ้ะ
เขาก็นึกว่าสิไปโดนเนาะ
แต่ว่าเพิ่นสิให้ประมาณเมษาก็บ่รู้
ยายไพคือว่าเพิ่นสิมาเมษาแต่ว่าเพิ่นมาก่อน
เพิ่นมา ว่าเพิ่นสิเอาเลขมาให้เราฮอดเดือนเมษา
อืมฟังเสียงน่ะ
แม่น
เอาให้ได้อีกได้อแบบเด้อให้ FC เขาดูดูๆเขาเด้อ
คัน อ่าคันเพิ่นมาแล้วเริ่มมาแล้วบัดเลขยายไพ
เอาเบิ่งสังเกตคลิป
อืมไปสังเกตเด้อ
ครั้งแรกแล้วพี่น้องมาเนี่ย
จ้ะ
สามเก้า
เอาคือว่าเริ่มตั้งมื้อนี้แหละเป็นต้นไป
จ้ะ
เออว่าพุ่มก็ขำนี่สิแม่นคือเก่าบ่
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเริ่มมาเมียนเฮียนเมียนซ่านแล้ว
อืม
สิให้เมียมาทำความสะอาดบ้านแล้วสิกลับมาอยู่ อืม
สิกลับมาอยู่ของเก่าแล้ว
เออเนาะก็คือ
เอาครอบครัวเพิ่นมาอีกแล้วบัด
เออขอให้เป็นแม่นคือเก่าเลยเด้อเนาะ
แม่นขอเพิ่นอยู่ดอกสิขอเพิ่นอยู่กกขามต้นนี่ถ้ามันศักดิ์สิทธิ์แรง
ว่าอยากให้พี่น้อง FC โชคหมานคือเก่า
อืม
พ่อพยาบาลได้ใส่ได้สอยนำเนี่ย
รออยู่
อืมเอาอย่างว่า
โดเหงาบักใหญ่เพิ่น
เนี่ยบ้านเราบ่มีเงินใช้แล้วนะ
อืม
อืม
แต่เงินไปนี่ว่าบ่ได้ไปหาเหรียญหาเที่ยวแล้วมั้ง
ไปบ่ได้ว่าสิใช้เป็นอยู่บ่
ใส่เราซื้อ
โอ้ผู้นั้นว่าใส่ดี
นี่แหล้วผู้สิแล่นหาให้กิน
เออ
เพิ่นนี่ล่ะผู้หาซื้อเนาะ
โอ้ให้เมียหาธุรกิจพุ่นว่า
อยากหยังก็ ใส่เราตั่ว
อยากหยังก็สั่งนั่นล่ะ
ว่าว่าอยากอยากลำไรส่ำเดะ
ติ
อยากเอาเว้าความเก่าคันบ่ได้กินบ่ได้
เออ ว่าแล้วเนาะ
อยากหยังอยากหยังคือต้องได้กินติ
บ่แล้วเว้าอยู่เบิดมื้อ
ส่วนใหญ่เพิ่นมักอิหยัง
มันมักหยัง
ฮะ คันอยากเป๊ปซี่เพิ่นก็กินเป๊ปซี่
โอ
คันอยาก้แนวอยู่แนวกินคันว่าเอาแต่ไข่มาให้ข้อยแหน่ก็เอาต้องไปเอาให้ได้เอาทันใจ
อืม
อืม
เออคันบ่ได้กินก็ในหั้นล่ะเอาขนมไข่มาให้ข้อยแหน่ขนมไข่ว่ากระเพาะเพิ่นมักเพิ่นก็ไปเอามาให้เป็นแพ็กพู้น
จม
อืม
แต่ว่าให้มันสิว่าหวานได้อพอย
บ่หวานเด้
ขนมไข่แหมขนมผู้เฒ่ากินแหมของคนป่วยแหม
เออ อ่ะนะครับ มาแล้วเด้อนะครับสำหรับผู้มะขามเนาะผู้มะขามใหญ่เนาะผู้เจ้าที่เป็นผู้ชายอ้วนว่าซั่นว่า
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นว่าอ้วนว่าซั่นนะครับพิษตับแตะว่าหมอรวยซ้ำหมอรวยนี่น่ะ
อืมคนหุ่นดีไปว่าเพิ่นอ้วน
เออ เอาหนึ่งสี่ห้าเด้อนะครับสามหก
โอ๊ ยคันว่าอ้วนก็ว่าอ้วนแหน่เถาะ
เออ กันสามเก้านะครับกันสิบสี่สี่ห้าสิบห้านะครับเออประมาณนี้เด้อนะครับสำหรับผู้มะขาม
กันละเอ้ยได้นำภูมิเด้อบาดนี้
อืม
ค่ะ
เอาครับพี่น้องคนว่า
ภูมิมาคักแล้ว
ภูมิกำลังมาแล้วมาแล้ว
จากนี้ฮอดเมษา
เพิ่นมา เพิ่นมากวาดเรือนกวาดชานแล้วเมียเลา
อืม
อืมจากนี้เมษาจะให้ฮอดเมษามา
ให้ฮอดเมษาว่า
ค่ะ
เออเอา
ซั้นซี้ล่ะ
โอ๊ยเว้าเป็นตามัน
เอาฮอดสิ้นเดือนเมษาเด้อบ่แม่นเอาฮอดเมษา
อืมสิ้นเดือนแล้วเนาะ
เอา มาสิ้นเดือนได้เงินใส่สงกรานต์เนาะ
ค่ะ
รวยๆยกช่องนะมั้ยเอาหนึ่งสี่หาเด้อนะครับอืม
หนึ่งสี่ห้า
สามหก
กับสามหกนะครับ กันสามเก้าให้นำ
กลับเอาเอง
ตัดสิบสี่สี่ห้าสิบหามันตัวใดเรียกเอาผู้หมกขามใหญ่เด้อมาแล้วซั่น
ค่ะ อย่าให้ผิดตัวหนึ่งเด้อให้เต็มเต็มๆเลย
ตรงๆเนาะ
แม่นคือให้บอกนั่นล่ะเพิ่นสิมาอีหลีก็ได้
อืม
ส่วนมากเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นสิให้เป็นสามตัวสองตัว
มาให้โชคให้ชัย
เอออยากฟังเวลาอยากฟังเรื่องราวมันละเอียดจักหน่อยเพิ่นมาฮอดเพิ่นว่าจังได
เนาะลัทธิ
พาเมียเพิ่นมากวาดเรือนกวาดซาน
เพิ่น อืมเพิ่นว่าจังซี่บ่
โอ้มาทำความสะอาดไว้
วาจั่งซั้นตั่วทำความสะอาดไว้
พาเฮียนพาเมียมากดเฮียนกดซาดก่อน
แม่น
สิกลับมาอยู่
แม่น
เพิ่นบอกว่าสิมาอยู่มื้อใด
บ่บอก แต่ว่าเพิ่นสิมาเพิ่นว่าสิมาให้เลขฮอดเดือนเมษาก็สิมาอยู่ตั่ว
ไม่เรียกเจ้า
ให้ฮอดเดือนเมษา
อืม
ฮอดเดือนเมษา
เอาให้มันมาเด้อพี่น้องซี่จอไปมื้อนี้ล่ะนับหนึ่งแต่มื้อนี้ล่ะเป็นต้นไปเนาะ
เพิ่นเพิ่นตั้งย่างมานางมาเล่นนำเราเลย
มื้อนี้
หมาห้องมาบ่
ฮะ
หมาหอนหอนนำทางบ่
บ่
อืม
เพิ่นตั้งย่างมาเพิ่นว่าเพิ่นสิมาตั้งแต่วันวันอั่นศีลสิบห้าพู้นตั่ว
ว่าสิให้ฮอดเมษาอีกตั้งบักหลายเดือนเนาะ
อืม เอาแล้วเอาแม่นๆเด้อ
ก็สนุกเอาเงินแต่เฮา
เมษา
โอ้ยเฮียเอ้
มาแต่มกรา
เดือน
ยสนุก
กุมภามีนาเมษาพู้นน่ะ
เมษา
เดี๋ยวต้นมีไผนะ
อีกสองสามเดือน
มีไผก็อืม
แล้วก็สิรู้ตนตัวละมาส่องเบิ่งอยู่แล้วมาแม่นเรือน
อืมบ่เข้าจักเที่ยมีไผก็ห้างโดนล่ะ
หางโดนแล้วเด้
ภูมิบ่มาให้ก็โอ
แต่พัดพ่วม้ไป
ยเนาะ
ค่ะ
คือฮอดหลาย
อืมคิดฮอดมากอะแม่นๆ
แต่พัดพ่วมไปเนี่ยบ่ให้จักเที่ยให้กะจุวิจุว่าเอาความฝันเจ้าของ
แม่นอยู่
อืมเพิ่นก็มาอยู่ก็สิแม่นคือเก่าล่ะเนาะ
แม่น
เอาให้โชคให้มานนำแม่ไผเด้องวดนี้ก็ได้เอารอเบิ่งนำเพิ่นเนี่ยงวดแรกให้หามาน
แม่นลองเบิ่งล่ะเพิ่นมากวาดเรือนกวาดซานเพิ่น
อืม
พาเมียเพิ่นมาพายายอ้วนมาแล้ว
เอาโชคๆมันๆเด้อนะครับ
จ้า
นะครับเลขแม่ไพ่ให้นาว่าพุ่มกุบขามมาแล้ว เป็นผู้ชายพาเมียมากวดเฮียนกวดซ่านครับ เลยมาบอกเลขวันหนึ่งสี่ห้าสามหกให้ซ้ำนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
เออเฮากลับเอาในเด้อกลับหัวกลับมันนั่นเอานะครับหกก็เป็นเก้าเนาะนะครับ
ค่ะ
เป็นสามเก้านำถ้าให้สิบสี่สี่ห้าสิบห้านะครับเออหนึ่งอาจจะเป็นเจ็ดก็ได้ก็ได้แต่พิจารณาเด้อพี่น้อง FC เนาะ
หกเป็นเก้าว่าติ
โอ้ยมันหกว่าเด้อเออหกอาจจะเป็นเก้า
นี่เด้สามหกสามเก้ายังอันกันให้อยู่นี่
อืม
อืม
ครับก็ขอให้โชคดี มีชัยนำแม่ไพ่เนาะ
ค่ะ
สำหรับแนวทาง
เอาขอให้ถือเด้อพี่เอ้ย
อืม
คันว่าภูมิกกบักขามใหญ่มาแล้วเว้าเป็นตา
ภูมิก็บักขามมาแล้ว
ดีใจอยู่ดอกนะแม่ไพ
ถ้าเพิ่นก็มายามแล้วเพิ่นมากวาดเรือนกวาดซานเพิ่น
เอออยากให้แม่นๆคือเก่านะ
หม้องเก่า
FC
อืมอยากให้แม่นไหม
เพิ่น
มีซี่ได้ใส่คือเก่าเลยเนาะ
อืม
เออ FC มานแม่ไพ่ก็มานำ
เพิ่นก็บอกว่าสิ เดือนเมษาเท่านั้นล่ะบ่บ่หลายคือแต่กี้ดอกมาหันมันก็ยี่สิบพู้นเนาะ
อืม
บัดนี้มันเพิ่นก็ว่าสิฮอดเดือนเมษาเท่านั้น
ครับครับเอาโชคให้มาเลยคือคำเบาเด้อแม่ไพ่เด้อ
อ่า
เอาโชคๆมันๆสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ